โอ้
โอ้
อุ้ยสวยเนอะ
พอเดินเข้ามาดีไซน์สะดุดตาสุดคือตัวนี้เลยพี่มีแบบ โลโก้ไฟส่องข้างล่างด้วยโคตรเท่
ใครมีแพลนจะเปลี่ยนจอคอมใหม่อยากให้กำเงินเอาไว้แน่นๆและดูคลิปนี้ให้จบก่อนเลยครับ เพราะในวันนี้พวกเราจะมาแนะนำจอ OLED สุดพรีเมียมกันถึง 5 ตัว บอกได้เลยว่าที่เราคัดมาให้แต่ละตัวเป็นจอตัวจบได้ทั้งหมดเลยครับ ใช้ดูหนังเล่นเกมทำงานได้สบายๆ ซึ่งถ้าสงสัยว่าทำไมคลิปนี้เนี่ยเรามาแนะนำจอคอมเป็นแบบ OLED หมดเลย ก็เพราะว่านี่คือยุคสมัยของจอ OLED แล้วนะครับด้วยความที่สีสันเนี่ยสวยงามระดับเดียวกับจอทีวียิ่งเรื่องแสงและเงาบอกเลยว่าสุดครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูจอทั้ง 5 ที่จะแนะนำกันเลยดีกว่า ว่าแต่ละตัวจะเด่นยังไง สวยแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
โอ้ โห
โอ้ไปเอาจอมาจากไหนกันฮะ
อุ้ยสวยเนอะ
ทีนี้รู้จักจอ OLED ไหม
จอ OLED เคยได้ยินมาบ้างครับว่าจอมอนิเตอร์แบบเมื่อก่อนก็เป็นจอทีวีอะไรพวกนี้
ส่วนใหญ่จะเห็นจากทีวีในห้าง
ที่รู้จักตอนแรก ๆ เลยรู้จักจากทีวีมันชัดอะเวลาเดินเข้าไปตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วแบบยืนแบบตาแตกอยู่อะค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ารู้ว่ามันเป็น panel อีกประเภทหนึ่งที่ดีกว่า IPS อยากใช้อยู่แล้วครับ อยากรู้แค่ว่า OLED เนี่ยมันต่างกับ IPS มากไหม
ได้ demo มาลองแรกๆเนี่ยมันก็ว้าวอยู่ ลองเล่นเกมในที่บ้านดู IPS ภาพมันไม่ได้สวยสู้เท่า OLED ดู YouTube ที่บ้านก็สู้ที่ทำงานไม่ได้ หลังจากที่ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็รู้สึกว่าต่างจริง แต่ก็ด้วยราคาด้วยนะที่มันแบบกระโดดมาเกือบ 3 เท่าก็อาจจะคิดนิดนึง
Dell Alienware AW2725DF ตัวแรกเลยนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยจอที่หลาย ๆ สื่อต่างยกให้ว่านี่คือหนึ่งในจอ OLED สำหรับเล่นเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้กับ Alienware นะครับ ซึ่งจอคอมตัวนี้เนี่ยเป็นจอคอมความละเอียด 2K ไซส์อยู่ที่ 27 นิ้วครับ ซึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือความลื่นไหลขั้นสุดด้วย refresh rate ที่ให้มาสูงถึง 360 Hz และ response time ที่ต่ำมาก ๆ ในเสี้ยวของเสี้ยววิ สำหรับสเปคนะครับ จอตัวนี้เนี่ยใช้ Panel QD OLED Gen 3 ล่าสุด ซึ่งจุดเด่นอยู่ที่ตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างคมกริบแล้วก็ไม่ลายตาด้วยนะครับ ภาพบนจอจะเก็บได้ครบทั้งแสงและเงา อย่างซีนที่มีแสงสาดตัดเข้ามากับมุมมืดๆเนี่ยจะเห็นระดับความลึกของความมืดได้ชัดเจนมากๆครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับดูหนังในโรงหนังกันเลยทีเดียว สำหรับเรื่องของดีไซน์ครับเรียกได้ว่าเรียบร้อยสวยงามขาตั้งประหยัดพื้นที่มากๆ เพราะว่าฐานเนี่ยทำออกมาเล็กกระชับทรงหกเหลี่ยมด้วยนะครับ พร้อมกับกรอบปิดช่องเชื่อมต่อและช่องจัดสายไฟด้วยนะครับ Dell ตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นจอเกมมิ่งที่เราอยากจะแนะนำในขนาดไซส์ 27 นิ้วในแบบงบไม่จำกัดเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ 39,990 บาทครับ Gigabyte Aorus FO27Q3 มาดูตัวที่ 2 จาก Gigabyte กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวในงาน CES 2024 เมื่อช่วงต้นปีนะครับ สำหรับ Gigabyte Aorus ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจอ QD OLED 2K 27 นิ้ว ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ เพราะว่าให้ refresh rate มาถึง 360 Hz ก็อันนี้เท่ากับตัวแรกเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะมีจุดเด่นมากกว่า เพราะว่ามีฟีเจอร์ Tactical Switch ลดขนาดหน้าจอให้เล็กลงเป็น 24 นิ้วได้นะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความละเอียดที่ลดลงจาก 2K ถ้าไซส์ 24 นิ้วเนี่ยก็จะเป็น Full HD เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้สลับโหมดไว้เล่นเกม FPS ได้เลยครับ สาวกเกมยิงถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ สำหรับเรื่องสีนะครับ ถึงตัวนี้จะใช้ panel เหมือนกันนะครับ แต่สีสันของ Aorus เนี่ย จากที่ดูเนี่ย ตัวนี้กลับทำออกมาได้เป็นธรรมชาติกว่า ไม่มีจังหวะที่สีสดโดดเกินความจริงให้เห็นเลย ทุกฉากทุกซีนเนี่ยจะแสดงออกมาได้สว่างเต็มตา ทำให้ดูหนังนั่งเล่นเกมเต็มอรรถรสกว่าครับ สำหรับตัวขาเนี่ยก็จะมาดีไซน์กับขาตั้งรูปตัว V แต่ขาตั้งบอกเลยว่าค่อนข้างกินพื้นที่เมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับ ส่วนการปรับระดับองศาเนี่ยจะทำได้ทุกทิศทาง แต่การปรับความสูงจะแน่นและแข็ง เวลาปรับต้องออกแรงพอสมควรทีเดียวครับ สเปคก็เหมือนกับ Dell ตัวแรกเลย แต่ว่าราคาตัวนี้จะถูกมากกว่าอยู่ที่ 34,900 บาทครับ มาดูตัวต่อไปยังอยู่ที่จอ 27 นิ้วนะครับ เพราะว่า MSI เขาก็ส่งจอ OLED มาเหมือนกันนะครับ กับจอ MSI MPG 271QRX ที่มีสเปคเหมือนกันเลยครับกับ 2 รุ่นก่อนหน้า ซึ่งจุดที่ไฮไลท์ชูขึ้นมาเหนือตัวอื่นเลยก็คือเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน ตัวนี้จะให้พอร์ต USB-C เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ จ่ายไฟได้สูงถึง 90 วัตต์ ใครที่มีโน้ตบุ๊กมีคอมนะครับ สามารถเสียบเป็น fast charge ได้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยทันสมัยมากๆ ตัวขาเนี่ยค่อนข้างลื่นไหล จะบิดจะเอนไปทางไหนก็ค่อนข้าง smooth ทีเดียวครับ โดยรวมนะครับ ถือว่าสเปคเนี่ยไม่ต่างกับ 2 ตัวแรกมาก แต่ว่าตัวนี้เป็นจอที่ productivity ดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาจอเนี่ยไปชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับทำให้มีความสะดวกในการใช้งานมากกว่าในราคาที่ 39,990 บาทครับ Cooler Master Tempest GZ2711 โอเคครับ ไปกันต่อกับจอ OLED ตัวแรกของแบรนด์ Cooler Master เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาในภายใต้ซีรีส์ Tempest ซึ่งตัวก่อนๆที่แบรนด์ทำออกมาเนี่ยก็จะเป็น Panel Mini LED แต่ว่ารุ่นนี้ครับพอได้ทำ OLED เนี่ยก็เป็นการอัปเกรดในเรื่อง Contrast เข้าไปอีกจาก Panel Mini LED ที่สวยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สวยเข้าไปอีกด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ถึงจะเป็นจอ OLED เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ Panel พิเศษที่เขาเรียกว่า WOLED โดยจะมี W ตัวหน้าเนี่ยเขาจะย่อมาจาก White ที่เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งก็ตรงตามชื่อเลย ตัวนี้มีความเก่งในเรื่อง contrast สว่างสีขาว และป้องกันแสงสะท้อนบนจอด้วยจอด้าน ช่วยให้เวลาใช้จอในห้องที่มีหลอดไฟใกล้ๆเนี่ยจะไม่มีแสงสะท้อนให้แสบตาเลยนะครับ ก็ถือว่าลดการ reflect ไปเยอะเลยสำหรับจอด้านแบบนี้นะครับ โดยในสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็นจอ 27 นิ้ว ความละเอียด 2K และ refresh rate อยู่ที่ 240 Hz ครับ ด้านดีไซน์นะครับ ตัวฐานเนี่ยมาแปลกทีเดียวครับ มาเป็นแบบขาห่วงหกเหลี่ยมอันนี้ตามโลโก้ Cooler Master ของเขาเลยครับ ก็ดีไซน์แบบนี้ทำให้ตรงกลางเนี่ยมีพื้นที่ใช้วางของได้ ก็ถือว่าสะดวกไปอีกแบบครับ แต่ใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องทำใจกับพวกตัวก้านควบคุมหน่อยนะครับ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียว ตัวปุ่มเนี่ยจะแบนๆเรียบๆทำให้เวลาขยับซ้ายขวาไม่ค่อยไปตามสั่งเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเราก็หยิบมาเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับจอ OLED ในไซส์ 27 นิ้วตัวนี้สำหรับ Cooler Master ที่ราคา 34,990 บาทครับ asus rog Swift PG32UCDM ปิดท้ายกันด้วยสุดยอดจอ OLED ตัวที่ท็อปที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้อย่าง ROG Swift จอเกมมิ่ง QD OLED ขนาด 32 นิ้ว ที่จัดมาให้สุดทั้งสีสันและรายละเอียดระดับ 4K มาให้ด้วยนะครับสำหรับพาเนลก็เหมือนกับตัวอื่นเลยครับ ใช้พาเนล QD OLED แบบเดียวกันเลย แต่เมื่ออัปเกรดความคมชัดมาที่ 4K เนี่ย อันนี้บอกเลยว่าเหมือนกับเปิดโลกใบใหม่เลยครับ ดูแล้วชัดขึ้นสดขึ้นเลยครับถึงแม้ว่าเราหยิบตัวนี้มาอาจจะโกงตัวอื่นไปสักเล็กน้อยเพราะว่าเป็นจอ 4K แล้วก็ขนาดใหญ่กว่าด้วยนะครับ แต่ก็สรุปให้ได้คร่าวๆเลยนะครับว่านี่คือประสบการณ์ระดับ 4K ที่ทุกคนน่าจะฝันถึงจริงๆ สมแล้วนะครับที่ครองตำแหน่งจอ OLED ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ แต่ด้วยราคาก็โดดจากตัวอื่นไปพอสมควรตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 54,900 บาทนะครับ ราคาก็จะสูงกว่า 4 ตัวแรกเกินหมื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าตัดเรื่องราคาออกไปนี่จะเป็นจอเกมมิ่งระดับ high-end ที่ถูกต้องที่สุดในยุคนี้แล้วครับ โอเคครับ รีวิวกันไปคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองฟังความเห็นจากทีมงาน
โอ้
Mercular กันดูนะครับ ว่าจอทั้งหมด 5 ตัวนี้เขาจะชอบจอตัวไหนกันมากที่สุดครับ
ต่างมาก
ตัวนี้น่าจะแพงสุดปะดูใหญ่สุด
ก็โอเคนะสวยดีหน้าตาเหมือนเดินอยู่ในห้างสมัยก่อน
พอเดินเข้ามาดีไซน์สะดุดตาสุดคือตัวนี้เลยพี่มีแบบ โลโก้ไฟส่องข้างล่างด้วยโคตรเท่
ดีไซน์ชอบตัวนี้ เพราะมัน spacing ระหว่างตรงนี้มันไม่มีมันไม่เหมือนกับตัวนี้มันเหมือนกับว่าเป็นตัวเก่าแล้ว แล้วมันดีไซน์ให้ spacing วางของได้มากขึ้น ก็เลยคิดว่าชอบ ตัวนี้มากกว่า
พอ มีคีย์บอร์ดมาวางมีเมาส์มาวางมีแผ่นรองเมาส์มาวางเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกินที่เท่าไหร่ ตัวนี้มันขามันแหลมจนเกินไปผมรู้ว่ามันกินพื้นที่มากแต่ผมชอบการเป็นห่วงอย่างนี้มากเลยมันน่าจะใช้วางของวางอะไรได้ด้วยไม่กินพื้นที่
อย่างเดียวที่มองได้คือเรื่องดีไซน์ ผมว่าตัวนี้น่าจะถูกสุด ทุกตัวดูแบบขามันดูแบบมีความอลังอะ
ทุกตัวเนี่ยขาเถอะทะหมดเลย
ไม่ชอบเพราะว่าตรงนี้มันวางกับฐานลำบากอะค่ะ มันต้องวางกับ monitor arm เท่านั้น เราตุ๊กตาเยอะอะชอบตัวนี้น้อยที่สุดแล้วกันค่ะ ตัวอื่นน่าดูพอๆกันหมด ตัวนี้เพราะว่ารู้สึกทำงานน่าจะแสบตามากๆ
จอใหญ่กว่าชาวบ้านนะครับถ้าดีไซน์น่าจะตัวนี้เลย
แต่ชอบตัวนั้นนะ ตัวนั้นจอใหญ่มากเลยอะ คือถ้ามองอย่างเงี้ยมองเผินๆนะ ถ้าไม่ได้เทียบกันอะแยกไม่ค่อยออก
พอใช้ OLED เนี่ยมันเหมือนกับว่ามัน drop จาก VA มาแหละ แต่ความสีความสดมันก็ยังสดกว่าตัว IPS อยู่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าใช้งานเรื่อง Creative หรือว่ากราฟิกเนี่ยสีมันจะพีหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเล่นเกมหรือว่าดูหนังดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า OLED มันตอบโจทย์สุด แล้วก็ลองใช้มาประมาณอาทิตย์นึงได้แล้วมั้งแล้วก็พอกลับไปที่บ้านใช้สี IPS แล้วมันรู้สึกว่ามันจืดไปเลย
ถ้าเลือกได้หนึ่งตัวกลับบ้านที่บ้านเลยนะ ถ้าที่บ้านเลยอ่ะก็คงเป็นเลือกตัวนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านอ่ะ บ้านเราไม่ทำงาน เราทำงานนิดเดียวพอค่ะ สาเหตุเลยก็คือดูมันจอใหญ่สุด แล้วก็แบบโอเคไม่ชอบตรงนี้ก็จริง แต่ว่าที่บ้านมี monitor arm ทุกอย่างจบ
อยากได้ตัวที่2ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะตัวที่2ตัวที่5มันคล้ายๆกันเนาะตัวที่5รู้สึกว่ามันใหญ่ไปสำหรับจอคอมใช่เพราะรู้สึกว่าเล่นเกมอ่ะมันไม่ควรเกินประมาณเนี้ย27 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะใหญ่ไป
ถ้าให้เลือกผมเลือก ตัวแรกครับจริงๆอยากจะเลือกตัว2นะแต่ว่าแบบพอดูใกล้ๆกันสีมันเหมือนกันเลย แล้วด้วยฐานมันกระชับสุดครับก็เลยถ้าจะเลือกตัวแรกกลับบ้านครับไปได้เลยไหมครับอันนี้
อันนี้ครับเลือกเลย
ถ้าเลือกตัวนี้ ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าสีมันสดดีแล้วก็มันใหญ่ด้วย แล้วก็คิดว่าเวลาติดขาจับจอดูไฮโซดีแต่ว่าถ้าปิดไฟนี้ได้น่าจะดีนะชอบตัวนี้ฮะ
เลือกตัว ROG ครับ เพราะอยากได้ไซส์อย่างนี้พอดีรู้สึกว่าตัวอื่นๆอะไซส์มันประมาณ 27 หมดเลย แต่ตอนนี้ต้องการจอตัวหนึ่งด้วยที่ว่ามันเป็น panel OLED อะอยากจะได้แบบเป็นจอหลักไปเลย ก็อยากจะได้ไซส์ประมาณนี้
จอ OLED คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่เล่นเกมกับดูหนังมากกว่าครับ ส่วนเรื่องทำงานเนี่ยคิดว่าน่าจะ overprice มากไป IPS น่าจะตอบโจทย์มากกว่า
เกมเมอร์ผมก็มองว่าอาจจะเป็นเกมเมอร์บางกลุ่มถ้าเป็นสาย FPS อะพวกเล่นเกม FPS ผมว่าพวกนี้เขาอาจจะไม่ซื้อ refresh rate มันอาจจะ 360 Hz จริงแต่ไม่รู้ว่าความนิยมสมัยก่อนอะแม่งก็ยังมี TN 24 นิ้วที่แม่งราคาหมื่นกว่าเขาก็ซื้อใช้กันอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นพวกสาย FPS อาจจะไม่แต่ว่าถ้าเป็นเกมเมอร์ที่เขามีสตุ้งสตังหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเล่นแนว Open World หรือว่าไม่ได้ซีเรียสมากก็อาจจะซื้อประดับบารมีเนาะเท่ดี
ก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนแบบประเภทแบบสุดๆ มีเงิน แล้วก็อาจจะทำงานเชิงกราฟิก หรืออาจจะเป็นพวกเน้น entertain บ้านมีตังค์ไม่รู้จะทำอะไรซื้อจอมานั่งดูหนังชัดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนมีเงินอาจจะเป็นคนที่ผ่อน 0% 10 เดือนก็ได้ก็ยังแพงอยู่ถูกไหม 0% 10 เดือน 40,000 50,000 ก็เดือน 4-5 พันนะทำเป็นเล่นนี่รถมอไซค์นะถูกไหมหมดรถมอไซค์อยู่บนโต๊ะคุยกันตรงไปตรงมาใช่ไหม
ถ้าไม่ติดเรื่องงบรวยอยู่แล้วก็ซัด OLED ไปเลยครับตอนนี้ <laughs> มีทุกแบรนด์ให้เลือกเลยครับที่ Mercular
จอเฟี้ยวอ่ะ ซื้อไหนวะ
Mercular
คีย์บอร์ดซื้อไหน
Mercular
เมาส์ซื้อไหน
Mercular
หูฟังอ่ะ
Mercular
โลโลไมค์ซื้อไหน
Mercular ไง
Gaming-gear ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
โอเคครับ จบกันไปแล้วสำหรับจอ OLED ทั้ง 5 ตัวที่พวกเราได้ยกมาแนะนำกันไป ถึงจะหยิบมาเยอะมากถึง 5 ตัวนะครับ แต่บอกได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นที่พร้อมเป็นจอตัวจบ สมกับการเป็นมาตรฐานจอคอมสำหรับยุคใหม่นี้จริงๆครับ พวกจอพาเนล OLED ทั้งสีสวยและคมชัด รวมไปถึงฟีเจอร์การใช้งานที่ให้มาแบบจัดเต็มทุกจอเลยนะครับ ซึ่งณตอนนี้จากหลายๆความเห็นที่บอกมานะครับ ก็น่าจะติดในเรื่องของราคา เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างห่างมากๆกับจอพาเนล IPS ในสเปคที่เท่ากันมากๆเลยนะครับ แต่ใครที่อยากจะเปลี่ยนจอใหม่แล้วก็มีงบบอกเลยว่าตอนนี้ซื้อจอ OLED มายังไงก็คุ้มครับ เป็นมาตรฐานจอแบบใหม่ที่เอาไว้ใช้ได้ยาวๆเลยครับ แต่ก็ต้องมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเรื่องนึงนะครับ ซึ่งความสวยระดับนี้บอกเลยว่าจำเป็นต้องมีคอมสเปคแรงๆเพื่อขับภาพให้สุดเหมือนกัน ทำให้ใครที่จะซื้อจอ OLED มาใช้เนี่ยก็ต้องมีคอมที่ค่อนข้างแรง และแน่นอนครับแพงในระดับเดียวกันด้วย ซึ่งอย่างในคลิปนี้ครับที่เรา test เนี่ยเราก็จะใช้คอมเซ็ต ROG เป็นซีรีส์ที่เขา co กับ Evangelion ตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง ASUS ที่ส่งมาให้เราได้มีคอมแรงๆและมีภาพสวยๆใช้ทดสอบกันในวันนี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปเราก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ